สวัสดีในช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมบ่าวสถาพรครับอยู่ที่ฟาร์ม ของผมเองครับพี่น้องครับ ซึ่งหมองนี้ก็สิแม่นหมองขุนศิลปินครับพี่น้องนะครับในช่วงเช้าๆหลังจากที่เฮาพาศิลปินนะครับ ไปเฮ็ดภารกิจ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเสร็จแล้วนะครับ อ่า ลามม้าหรือลาม อ่าสัตว์สาราสิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าในช่วงพักผ่อนเตรียมจะกินข้าวเพิ่นครับ นี่อยู่ได้กินอยู่ทางหลังศิลปินเฮาเฮ็ดไว้ท่าครับอุบอึบไก่อึบไก่ นะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพี่น้องครับ จนจนเปื่อยนะครับพร้อมที่จะกิน บัดนี้ก่อนที่กินข้าวบัดนี้เฮาสิมี ลูกศิษย์ลูกหานะครับ อ่าเพิ่งมาได้เมื่อคืนนี่ เฮาก็สิมาทดสอบในการร้องเพลงนะครับพี่น้องครับ เอา คนละเพลงในช่วงเศร้าๆนะครับ โดยมีอาจารย์บุญรอบกู้สังครับ คู่เพลง เพื่อนฮักเพื่อนแพงครูบารมีกำลัง ตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับรายได้ หลายหมื่นบาทต่อเดือนครับพี่น้องครับนี่ นะครับพ่อได้ใส่พ่อได้สอยนะครับอาจารย์บุญรอบผู้สัง คู่เพลงแล้วก็ผู้ที่จะเป็นผู้ฝึกฝึกสอนอีกผู้หนึ่งครูกระเบาตาพ่อนครับพี่น้องครับนะครับ เพื่อที่สนใจนะครับสนใจอยากจะส่งลูกส่งเต้ามาเรียนวิชา การเป็นนักร้องอาชีพกะ มาหาเบาสถาพรเลยครับอยู่หมองนี้ครับนะครับ มีคอร์ดมีคอร์ดครับพี่น้องครับ มีคอร์ดให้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 เรียนนะครับ อ่าใครสนใจกันล้างไม้ล้างไม้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งการร้องเพลง ในช่วงต่อไปครับพี่น้องครับว่าศิลปินที่มาร้องเพลงแล้วเฮาอาจารย์บุญล้อมสิสอนเทคนิคจังใดนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ศิลปินก็มาแล้วครับ เอาเลยน้ำตัวซื้อว่าจังได
สวัสดีครับผม ธีรพจน์นะครับชาลันจักรเจริญชื่อเกียรตินะครับมาจาก อ่าอำเภอกุมภาวา ตำบลปะโค จังหวัดอุดรธานีครับผม
อยู่ปากโคเนาะ
ครับผม
อืม ซื้อเรียนซื้อว่า
เกียนครับ
เกณฑ์เกณฑ์เออ
เกียนครับผม
เกณฑ์ทหารนี่เนาะอืม
ครับ
มื้อนี้สิมาร้องเพลง
อ่าวันนี้จะมาร้องเพลงคิดถึงพี่ไหมนะครับ
คิดถึงพี่ไหม
ครับผมเมื่อฉันของ
ไม้ไม้ไทยบ่
ไปครับพี่ก๊อตครับผมก๊อตจักรพันธ์ครับ
อ๋อ
คิดถึงพี่ไหมไทยบ่
<laughs>
อ่ะฟัง
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจาสัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก็น้องนอนก็ได้ เมื่อยามหลับไหล น้องเจ้าจะได้ นอนฝัน ข้างขึ้นเมื่อใดแก้วใจโปรดมองแสงของนวลจันทร์ เราสบตากันในแสงเรือเรือง คืนไหน ข้างแรมฟ้าแซมดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมือง ทุกวันเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองๆถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกล คิดถึงพี่น้อยนักลอยใจเจ้า พี่ตรม พี่เหงาเพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาวทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจเมื่อคิดถึงกัน ครับผม
ใช่ครับ
ต่อไปนะครับ
ไม่ ลองแล้วหรอ
ลองแล้วนะครับ
จะให้วิเคราะห์ใช่ไหม
วิเคราะห์สอน
มันยังบ่อนมันยังไม่กระชับ มันยังไม่กระชับเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เขาคอร์ดนั่นบ่ การสอน ก็เข้ามากระชับเราร้องเพลงห้องไปเลย ลูกเอื้อนลงยังเขาต้องได้กระชับ
ครับ
คืนใน ข้างแรมฟ้าแซมดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาว ทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองๆถึงสุดมุมเมืองไม่ไกล เก็บรายละเอียด
ครับ
เดี๋ยวมันมันลองไปเรื่อยๆ ทุกคำมันมีขึ้นมีลงเสียงมันเดี๋ยวห้องคอยไปดิวเค็มมันอีกทีหนึ่งตอนนี้คือเอาพื้นฐานในการลองให้มันเขาเขาเช่นปูดแค่นั้น
ครับ
แต่ว่าส่วนเรื่องความกระชับเรื่องเก็บคำเรื่องคำตายคำพานหรือว่าเรื่องการ รวบคำหรือลูกเอื้อนปิดคำใส่คำเนี่ยคือการใส่ร่มเนี่ยเขาก่อนมาตีกันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือให้ฟังพื้นฐาน ในการลองไม่มีมีจุดที่จะต้องแก้ไขแล้วก็ต้องเรียนรู้อีกหลายอย่าง
อืม บัดนี้ พยายามขยับกราม
อืม
อ้าปากให้มัน กว้างก็นี่เออบ่ต้องบ่ต้องเมมเก็บเสียงรอลองลองลองท่อนแรกมันดูท่อนแรก
อืม อ่า
สักสองท่อนแล้วก็ลอง ใส่พลังเสียงแล้วอ้าปากให้มันเสียง
อืม
ชัดๆกังวานเออ
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
อืมเนี่ยเห็นไหมน้องคิดถึงพี่ มันเหมือนเอาแค่ปลายปากลอง
อืมปลายลิ้น
น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม มันยังไม่ออกมา
อ้าปาก
น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม ว่าน่ะลูกข้อมันต้องปิดคำได้ ถ้าเฮาเก็บปลายบ่ได้อ่ะ ห่างเห็นบ่
แบบ
แม่นบ่
ครับ บ่มีกำลัง
คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจพี่ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ เนี่ย มันเหมือนธรรมดา มันแค่เฮ้เฮ้เฮ้เนี่ยมันแค่นี้เอง
คล้ายๆห้ำเสียง
เออทำเสียง
อ่าพยายามอ้าปาก
น้องคิดถึงพี่ มันมันไม่ใช่ร้องเพลงมันมันแค่เอาห้ามห้ามออกมาเสียงมาซื้อสีมัน น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม มันที่มีการอ้อนกันยังในเสียงพลังรู้ไหมตัวดึงลมอ่ะตัวไหน เอาลมออกมาตัวไหน ลองมามึงน้องคิดถึงพี่มึง น้องคิดถึงเหรอกันนะ
น้องคิดถึงพี
พี่ ขึ้นไปได้อีกวะได้วะ
อีกท่อนอันท่อนเก่า
พี่ลองมาพี่กันนะพี่
พี่
ดึงขึ้นมาอีกเลยวะ
พี่
เป็นยังเป็นเป็นยังคือดึงขึ้นมาว่าได้เพราะว่าเขาบอกท่านในหูวิธีการ
<laughs> ดึงเหนือ ครับ
วิธีก็คือออ่างตัวออ่างคือตัวดึงลม ลองพูดคำว่าใจสิ
ใจ
ใจยาวๆ
ใจ
เนี่ย
ใจ
ยาวกว่านี้ได้ไหม
ใจ
มัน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 ยังไม่เรายังไม่เข้าใจใจมันแค่แค่ตัวปลายตัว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 เปิดคำใจแต่ตัวที่เอาดึงลมมาคือออ่างสระอีลองพูดสิ
<laughs> ลองเลย
ใจ
ใจ โอ้ ใช่เหรอ มันจะเปิดตรง ตะปากกระดกลิ้นเนี่ยมันวะครับ
ใจแค่ตัวปากแต่ตัวออ่างสระอีตัวดึงลงมาใจ ใจ หมด
ใจ
ใจ เห็นไหม ก็ร้องไห้ออกมาหากน้ำตา เห็นไหมออ่างไหม
ครับ
อ่าลองทำให้
อ๋อสมมติลงตาเหี่ยอาถึงนี่ป่ะครับ
ตาอาตาอา
ครับ
ตัวตัวออ่างคือตัวดึงลม
อ๋อ
ใจอีใจอี ใจแค่ปลายปากใจใจอี
ต่างกันดีๆครับ
อ้าวก็ลองเลยลอง
ใจนี่ใจใจ
สูงสูงใจ
ใจ
ให้มันสูงกว่านี้ ใจลองตัวโน้ตลงสูงหมด
ใจ
ใจ ก็ร้องไห้ออกมาหากน้ำตา เห็นไหมทำไมนักร้องเขาถึงมีพลังเสียง เออนั่นแหละฝึกให้ได้ เวลาร้องเพลงลูกทุ่งมันก็จะ
ลึกสุดใจ
ให้ลึ
ใจ
กเออ
เข้าใจแล้วครับตรง
เอาต้องไปฝึกตัวนี้ให้ได้เขาเรียกว่าสร้างความคุ้นเคยให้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 คอเนี่ยมันทำงานนั่นคือออ่าง
ครับ อ๋อ
ออ่างตัวดึงลมทั้งหมดตัวปิดก็คือตัวออ่างตัวดึงลมคือตัวออ่าง ฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจก็จะไม่สามารถงัดเอาลมออกมาได้
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจก็ต้องฝึกทีนี้ร้องเพลงมันจะมีพลังเสียงทันทีเลย
ผม
คิดถึง
ไม่ไม่ได้วอร์มตรงนี้สักทีครับตรงอาจารย์
นะ ใช่ คิดถึงพี่หน่อยนักลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ออ่างไหม
ครับ
น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม เห็นไหม น้องคิดถึงพี่ บ้างไหมออ่างไหม
ครับ
ตัวคือตัวที่จะทำให้มันยืดแล้วก็เก็บได้ทุกอย่าง อ้าวลองฝึกดู
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ว่าได้ง่ายๆได้
อย่า อย่าแพ่งเสียงอย่าแพ่งเสียงอย่า
เออ
กัดเขียวร้องอย่าจะบ่รอรอเออ มาบัดนี้
สวัสดีครับผม สุนทรจันทร์สุพรรณชื่อเล่นสุนทรมาจากบ้านดงนอน ตำบลตะโพอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับ มาของเพลง นอนผีเสื้อ
นอนผีเสื้อ
เป็นแค่นอนไร้ค่าที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายพองบาง ดมกลิ่นหอมเย้ายวนหลากสีชี้ชวนให้หลงรักไม่ ลาร้าง หลงรังเจ้าช่อดอกไม้ทั้งใจ ต่อ ยอมไม่กลืนไม่กินดอกใบ ให้เจ้าดอกไม้ราคา ยแค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง จนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้นไม่มีใคร จะมองเห็น หล่นร่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ย ดิน
อืม เนี่ยคนฟังมันใจสิขาดน้ำ เพราะว่าเราเรายังเอาเสียงออกมายังไม่เต็มเพราะว่า เหมือนกับ หล่นร่วงคาดกายเป็นปุ๋ย ดินเหมือนกับพยายามที่จะเอาออกมาแต่เราเรายังเอาออกมาไม่ได้
อืม
เป็นแค่นอนไร้ค่า ต้องเลยก่อน
ที่หลงลืม
ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ดอกไม้ เนี่ย เล่นให้ได้เอาเอาขึ้นมาเล่นให้ได้ดึงลงมา ต่อให้หิวไม่อาจารย์ไม่รู้เนื้อเนาะ จำเนื้อบ่ได้ลองให้ฟังไหมกันนะทีละท่อน
เอาเอาให้ทีครับ
เอาเอาแต่ท่อนแรกขึ้นมา เอาอาจารย์สีสร้อยบอกไหมทีละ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 บรรทัด
เอาเจอคน อืม
บรรทัดเอาร้องมาร้องมา
เป็นแค่นอนไร้ค่า
เนี่ย
ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม
อ่า ขึ้นขึ้นขึ้นไหมขึ้นขึ้นให้มีให้มันมี
้
เสน่ห์เลยขึ้นมาเลย
เป็นแค่นอน
เนี่ยมันเนี่ยมาบ่ได้นะ เนี่ย เป็นแค่นอน ไร้ค่าเนี่ยใส่อารมณ์เขาเรียกว่าใส่อารมณ์ เป็นแค่นอนไร้ค่า ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้
เป็นแค่นอ
ดึงลมเข้าก่อน
น
เป็นแค่นอนไขมันมาหายหลอดแค่มันออกมาแต่ละคำเนี่ยมีแต่ตัวเอาลมออกมาพลังเสียงออกมา
อืม
เป็นแค่นอน
หาเสียงได้ฮอดหกโมงแรงไหม
ไร้ค่า
นอน นอ
เจ้าเจ้าก็ไปทางแม่หาเสียงหกหกโมงแรงนี่กินข้าวกัน
น นอน
นอน
อย่าอาปากกว้างเป็นแค่นอนแค่ฟังดีๆแค่
เอาไปเติมไปเติมป่ะ
เป็นแค่นอน แค่ถึงมันจะออกมาหน่อยแต่มันดึงออกมาแค่นอน ไร้ค่า ค่าตัวปิดคือตัวอะไร ค่า
ค่า
อ่า ค่าเป็นแค่นอน ไร้ค่า ไร้ค่า
ไร
เป็นแค่นอน ไร้ค่าเขาดึงลมปะ อ่ะเป็นแค่นอน ไร้ค่า
เป็นแค่นอนไร้ค่า
อย่ายาวไหม ที่เฮาบ่ดึงได้เป็นแค่นอนไร้ค่าเราไม่ดึงลมเข้าไง เป็นแค่นอน ไร้ค่า เห็นป่ะเนี่ยใครยังเป็นแค่นอนไร้ค่า
อืม
ขยักหรือเขาเรียกขโมยหายใจ มันถึงจะได้พลังเสียงมาเต็มๆไงลองมึง
เป็นแค่นอนไร้ค่า
จังหวะอย่าลืมอันนั้นมันเริ่มดีละเป็นแค่นอน ไร้ค่า ที่หลงเนี่ยเขาขยักเขาขยักเขาเรียกว่าขยักลมหายใจเพื่อที่จะให้มันไปต่อได้เสียงจะได้ไม่ขาดไม่หายจะได้ไม่แผ่วจะได้ไม่เพี้ยนจะได้ไม่แกว่ง เป็นแค่นอน ไร้ค่าที่หลงเนี่ยเขาเรียกว่าขโมยหายใจ อย่าลืมสำคัญมากที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ถ้าคนทำเป็นมันจะสวยหมดทุกคำแต่ว่าการที่เขาขยักอ่ะเขาเขาจะทำยังไงไม่ให้มันจะเป็นธรรมชาติเราฟังง่ายแล้วคนฟังก็จะฟังไม่ใจจะขาด
ครับ
สังเกตสิริพรร้องเพลงไหมเอ เสียงลมหายใจคนที่เป็นตัวตัวให้เราฟังง่ายแล้วเสียง
อืมอืม
เราสิดึง หายใจแห้งกับซามแต่ว่าเราฟังแล้วมันสบายใจใช่
ให้ได้ยินให้ได้ยินเสียง
อืม
นั่นต้องฝึกต้องไปฝึกตัวนี้
แค่นอน
เป็น
ไร้ค่า
สำคัญเลยจังหวะเนี่ยเป็นแค่นอน ไร้ค่าที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอก ท่ามกลางดอกไม้ เนี่ย เนี่ยเห็นปะ ขยักเขาเรียกว่าการขโมยหายใจ เรารู้ว่าเราเรารู้ว่าเราใจจะขาดเนี่ย เรารู้ว่าเราจะหมดลมเนี่ยเราจะวางส่วนตรงไหนคำมันจะไปสุดตรงไหน
ครับ
จังหวะมันมีบอกครับท่ามกลาง มันสามารถที่จะเอาลมเข้ามาได้ก่อนจะปล่อยจะเอาคำต่อไปได้ ถ้าเราจะกั้นใจ ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ มันก็ได้แต่ว่ามันจะไปใจจะขาดอยู่ไปพอใจจะขาดตรงไป เพราะคำต่อไปเอาไม่ได้แล้วจังหวะมันมาแล้วจังหวะมันควบคุมแล้ว เขาต้องเขาเรียกว่าการขโมยหายใจบ่งใดเขาสีว่างส่วนว่างคำใดเพื่อที่จะเอาลมเข้ามาเข้าปอดได้ตรงเนี้ยเขาต้องไปเรียนรู้กันอีก เราต้องไปเขียนขึ้นบอร์ดแล้วก็บอกว่าตรงไหนจะเป็นพยักตรงไหนดึงลมตรงไหน
ฮะ
ตรงนี้
เอาไปเติมไปเติมเดี๋ยว
ลองเบิ้งสิว่าจะเขาลองเพลงเขาตรงไหนมันมันยาวทำไมกูเหนื่อยจังเลยวะ
ไปใส่
ทำไมกูเหนื่อยจังเลยวะเนี่ยร้องตรงนี้มันยาวแล้วใจจะขาดเพราะว่าเราไม่แบ่ง
ไปเติมรถเติมรถ ไปเติมรถร้อยหนึ่ง
ไม่แบ่งคำแล้วเพื่อจะเอาลมเข้ามา มันมันมันก็เลยเหตุให้ ใจจะขาดเอาไปฝึกตรงนี้ก่อน
เอา
อ่า
นี่แหละครับพี่น้องครับ ตัวอย่างบางตอนนะครับสำหรับอ่าคอร์ส อ่า ต้องเรียนรู้ไป เรื่อยๆครับพี่น้องครับต้องมาอยู่น้ำนี่สิเราทีมงานได้กางเต็นท์มาอยู่มากินมานอนครับ อ่าเพื่อฝึกฝนครับพี่น้องครับ แล้วเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะครับกับ กิจกรรมดีๆทาง กลุ่มศิลปินรักบ้านเกิดนะครับทีมงาน อาจารย์บุญล้อมอาจารย์บ่าวสถาพรนะครับพร้อมที่ขุนศิลปินให้เป็นศิลปินอาชีพใน ขั้นตอนต่อไปครับ
ครับ